สวัสดีครับ ผมแบมปฏิพัฒน์ครับ วันนี้จะมาพูดถึงหนึ่งโครงการที่น่าสนใจมากครับ กับโครงการที่มีชื่อว่า Hack a Thailand New Normal Digital Possibility โลกใบใหม่กับความเป็นไปได้ทางดิจิทัลสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล ดีป้ากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมในฐานะหน่วยงานหลักนะฮะในการส่งเสริมพัฒนากำลังคนครับเพื่อสร้างฐานเศรษฐกิจดิจิทัลในประเทศไทย ได้ร่วมกับพันธมิตรทั้งภาครัฐและภาคเอกชนครับจะทำโครงการที่มีชื่อว่า Hack a Thailand กิจกรรมการเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ครับโดยผ่านหลักสูตรพื้นฐานและหลักสูตรระดับกลางนะครับเพื่อ upskill reskill เสริมสร้าง new skill ครับด้านเทคโนโลยีดิจิทัลกิจกรรมการแข่งขันนะครับเพื่อระดมสมองและความคิดใหม่ๆครับเฟ้นหาสุดยอดผู้แข่งขันผ่านเวที Hackathon หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงครับสู่นวัตกรรมพลิกโฉมประเทศนะฮะชิงเงินรางวัลรวมกว่า สอง ล้านบาทเลยทีเดียว รวมถึงนิทรรศการการจัดแสดงผลงานนะฮะด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัลครับแห่งอนาคตทั้งในรูปแบบของออนไลน์และก็ on ground นะฮะครอบคลุม สาม อุตสาหกรรมสำคัญครับได้แก่อุตสาหกรรมการเกษตร อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวครับและอุตสาหกรรมการขนส่งนะครับซึ่งทั้งหมดนี้นะฮะจะเกิดขึ้นที่สวนนงนุชและเลเจนด์สยามจังหวัดชลบุรีครับระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ถึง สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับแต่แน่นอนครับก่อนที่เราจะไปสู่ Road to Hackathon Competition ที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับแบมจะขอพาคุณผู้ชมครับไปเปิดประสบการณ์ในหลาย ๆ ด้านครับเพื่อสร้างแรงบันดาลใจความรู้ใหม่ ๆ ครับจากผู้ที่ประสบความสำเร็จในด้านต่าง ๆ ได้แก่ในด้านของเทรนด์เทคโนโลยีดิจิทัลครับด้านการสร้างโอกาสทางธุรกิจสตาร์ทอัพและเคล็ดลับความสำเร็จในด้านการลงทุนนะฮะรวมไปถึงเรื่องของเทคโนโลยีด้านคอมพิวเตอร์กราฟิกด้วย วันนี้เราได้รับเกียรติจากสตาร์ทอัพแพลตฟอร์ม e-book ชั้นนำของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ โดยคุณณัฐวุฒิพึงเจริญพงศ์ครับ ซี อี โอ and Co-founder Ookbee นะฮะจะมาแชร์ประสบการณ์และแนวคิดการทำงานครับเพื่อนำมาต่อยอดในการเริ่มธุรกิจสตาร์ทอัพถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ หมูณัฐวุฒิ พึงเจริญพงศ์นะครับ เป็น ซี อี โอ Co-founder ของบริษัท Ookbee จำกัดนะครับ แล้วก็เป็น Fund Manager ที่กองทุนชื่อ ห้าร้อย ตุกตุกครับ ที่ลงทุนในพวก สตาร์ทอัพ ครับผม จริงๆแล้วลองบอกว่าตั้งแต่สมัยเรียนเลยฮะก็จริงๆแล้วตอนเด็กๆเนี่ยก็จะชอบเรื่องการเขียนโปรแกรมใช่ไหมครับ แล้วก็เรียนจบมาเนี่ยก็เปิดบริษัทเป็น เอส เอ็ม อี ครับ รับจ้างเขียนโปรแกรมมาตลอดนะฮะก็ประมาณ สิบ กว่าปีเลยนะครับ แล้วก็จนเรามีเว็บที่เป็นสมาร์ทโฟนเนี่ยฮะก็ถือว่าจริงๆโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนเนี่ยถือว่าเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องแรกครับของคนส่วนใหญ่ในประเทศไทยนะฮะลองจินตนาการว่าถ้าไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยก็ไม่มี Grab ไม่มีอะไรดีฮะ Airbnb ไม่มี Lazada Shopee ทั้งนั้น เพราะว่าคนไทยเนี่ยก็จะไม่มีอุปกรณ์ในการเข้าถึงใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราเพิ่งมีสมาร์ทโฟนเนี่ยประมาณสัก สิบ กว่าปีนิดๆฮะก็ช่วงนั้นมี App Store ครับ ก็ที่บริษัทเนี่ยรับจ้างเขียนโปรแกรม ก็เลยลองเริ่มเขียนโปรแกรมครับขึ้นไปบนบนแอปพลิเคชันเนี่ยพวก iPhone อะไรต่างๆครับ แล้วก็กลายมาเป็นโปรเจกต์ Ookbee ขึ้นมาครับ Ookbee ก็ นี่เราเพิ่งจะฉลองครบ สิบ ปีนะฮะก็เพราะฉะนั้นก็ journey ของการเป็น Ookbee เนี่ยก็ก็ยาวมาพอสมควรครับ แต่ต้องบอกว่าถือว่าเป็นประสบการณ์ครับที่ได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบเริ่มเขียนโปรแกรมเนี่ยพอมาเป็น Ookbee เนี่ยก็รู้สึกว่าเอ๊ะโลกสตาร์ทอัพเนี่ยต่างจากสมัยที่ทำทำ เอส เอ็ม อี เยอะเลยครับ ทุกวันนี้เนี่ยงานส่วนใหญ่ก็ ใช้เวลาครับกับการพัฒนาโปรแกรมใหม่ๆนะฮะคิดว่าแบบเอ๊ะจะออกแอปพลิเคชันใหม่อะไร จริงๆ ชื่อบริษัท Ookbee อะครับมาจากเป็นคำผวนเหมือนเหมือน Ookbee e-book นะครับก็คือตอนที่เปิดขึ้นมาตอนแรกเนี่ยก็คิดแค่ว่าอยากจะทำร้านหนังสือ e-book อะครับแต่ว่าพอผ่านมาถึงทุกวันนี้ธุรกิจที่เป็น e-book เองเนี่ยก็มีขนาดอยู่ประมาณไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ครับของของทั้งทั้งกลุ่มที่เป็นที่เป็น Ookbee ครับปัจจุบันเราก็มีทั้งแบบการ์ตูนใช่ไหมฮะเด็กๆก็เข้ามาอ่านการ์ตูนกันครับชื่อ V-Comics นะฮะมีนิยายอะไรเงี้ยมีเว็บไซต์ชื่อจอยลดาธันวาลัยหรือว่า Fiction Log อะไรเงี้ย Story Log อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มีบริษัททำเอ่อเรียกอะไรทำซีรีส์ครับชื่อ Bear Cave Studio ก็ผลิตหนังให้พวก วี ที วี Viu เอ ไอ เอส อะไรเงี้ยนะครับก็จะกลายเป็นว่างาน scope งานเนี่ยแม้กระทั่งเราเป็นเป็นสตาร์ทอัพเองเนี่ย scope งานก็ก็เติบโตครับ ทีมงานก็ค่อยๆ ขยายมาจาก ห้า คนจนตอนนี้ก็โอ้น่าจะน่าจะแบบ สามสี่ร้อย คนแล้วฮะแล้วก็ยังมีมีทีมงานเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับก็ถือว่า เห็นเห็นการเติบโตของวงการสตาร์ทอัพด้วยนะครับนอกจากบริษัทเราจริงๆ แล้วก็เห็นบริษัทเพื่อนๆน้องๆที่โอ้เริ่มเริ่มมาพร้อมๆกัน หรือว่าหลังเราเนี่ยบางอันก็ก็เติบโตจนจนใหญ่กว่านี้ครับเพราะฉะนั้น journey ของ Ookbee เนี่ยก็รู้สึกว่าเอ่อโดยส่วนตัวเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราเรามาถึงขนาดนี้ก็ยังมีมีโอกาสที่จะจะได้ทำไปต่อนะครับแล้วก็ ต้องมองว่าแม้กระทั่งเป็นสตาร์ทอัพเองเนี่ยฮะต้องคิดว่าเฮ้ยเราพยายามจะ disrupt ตัวเองยังไง เพราะว่าเพราะว่าจริงๆ ถ้าเราไม่ทำเนี่ยจริงก็มีคู่แข่งจากต่างประเทศเข้ามาเยอะแยะเลยครับทุกวันนี้นะครับก็ Ookbee เนี่ยก็เหมือนเป็นสตาร์ทอัพที่ผ่านการระดมทุนมาประมาณสัก สามสี่ รอบแล้วฮะก็ก็จะมีผู้ถือหุ้นซึ่งซึ่งหลังๆเนี่ยก็จะเริ่มเป็นนักลงทุนจากต่างประเทศ อย่างเช่นอาจจะเคยได้ยินบริษัทชื่อ Tencent ใช่ไหมครับที่ทำ WeChat WeTV เนี่ยก็ตอนแรกเนี่ยก็คล้ายๆกับเหมือนกึ่งๆเป็นคู่แข่งกันนะครับแล้วก็พอได้เริ่มเริ่มทำธุรกิจด้วยด้วยกันเนี่ยก็กลายเป็นว่าเออเราไปชวนเขามาบอกว่าเอ้ยมามามาลงทุนในบริษัทเราสิทุกวันนี้ก็เหมือนเติบโตไปด้วยกันครับเพราะนั้นก็จะเห็นว่าเออโอกาสทางธุรกิจเนี่ยจริงๆแล้วมีโอกาสที่เหมือนเราเห็นว่าแบบคู่แข่งบางทีก็อาจจะกลายเป็น partner ได้ลงทุนด้วยกันได้นะครับก็อาจจะอาจจะลองแชร์เรื่องเหล่านี้ให้กับคนที่สนใจครับที่อยากจะอยากจะเข้ามาทำวงการสตาร์ทอัพนี่ก็ต้องบอกว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเวลาเราเห็นบริษัทนู้นบริษัทนี้เนี่ยก็อาจจะเก็บไว้เก็บไว้เป็นไอเดียครับแต่ว่ามองมองว่าไม่มีศัตรูที่ถาวรนะครับท้ายที่สุดเนี่ยก็เกิดการ เอ็ม แอนด์ เอ merge กันหรือว่าหรือว่าร่วมมือกันทำธุรกิจใหม่ๆก็มีอยู่ตลอดเวลาครับผม อย่างแรกเลยต้องบอกว่าธุรกิจสตาร์ทอัพเองเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วตลอดเวลาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีเองเนี่ยก็ก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วตลอดเวลา เรายกตัวอย่างอย่างเช่นเราเคยเห็นแม้กระทั่งอะไรดีล่าสุดใช่ไหมครับอย่างบริษัท Facebook เนี่ยถึงขั้นเปลี่ยนชื่อเป็น Meta เนี่ยก็เห็นว่าโอ้ขนาดมีธุรกิจที่ยิ่งใหญ่มีผู้ใช้งานทั่วโลกเนี่ยเขาก็ยังมีการขยับขยายในระดับที่ว่าเปลี่ยน vision ระดับที่เปลี่ยนชื่อบริษัทเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าสิ่งที่เราเคยเรียนรู้มาสมัยเรียน หรือว่าสมัยเรียกว่าอะไรฮะเริ่มทำงานใหม่ๆเนี่ยอันนี้มันเหมือนเป็นพื้นฐานนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยอาจจะต้อง มีสิ่งที่เราเรียกว่าพัฒนาตัวเองตลอดเวลาเพื่อจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในในวงการที่เราทำอยู่ใช่ไหมฮะหรือว่าคู่แข่งในตลาดเขาทำอะไรกันอยู่ แล้วก็ตามกระแสตามเทรนด์ครับซึ่งต้องบอกว่าในในส่วนตัวของ Ookbee เนี่ย เริ่มมาจากโดยส่วนตัวผมก็สนใจเรื่องของของการพัฒนาโปรแกรมใช่ไหมฮะแล้วก็อย่างที่เล่าให้ฟังว่าเริ่มมาเป็นบริษัทรับจ้างเขียนโปรแกรมครับเมื่อก่อนเนี่ย ลูกค้าสมัยที่ยังไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยลูกค้าก็จะเป็นพวกบริษัทองค์กรใหญ่ๆครับอาจจะเป็นเซ็ตบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เซ็ตร้อยหรือว่าจะเป็นพวกองค์กรอะไรดีหน่วยงานหน่วยงานราชการนะหรือว่าพวกมหาลัยอะไรเงี้ยฮะก็เหมือนกับเขามีโปรเจกต์ก็ก็มารับจ้างเราก็เราก็รับจ้างเขียนโปรแกรมแล้วก็ส่งงานเป็นครั้งๆไป ซึ่งซึ่ง business model แบบนั้นเนี่ยก็ เรียกว่าเป็น เอส เอ็ม อี ครับก็คืออ่ะก่อนงานก็รับเงินมัดจำมาเขียนเสร็จก็ส่งงานไปส่งงานเสร็จก็เก็บเงินที่ที่เป็นส่วนที่เหลือใช่ไหมฮะก็ก็ทำแล้วก็เก็บทำแล้วก็เก็บแล้วก็ค่อยๆค่อยๆโตมา สมัยนั้นเนี่ยถ้าทำแบบนี้จริงๆไซส์ของบริษัทเนี่ยก็มีแค่แค่ไม่กี่สิบคนนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วบอกว่าการต่อยอดไอเดียเนี่ยจริงๆแล้วเทคเทคนิคที่เรามีเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับคือการพัฒนาโปรแกรมหรือการเหมือนมีทีมที่เขียนโปรแกรมเนี่ยแต่ว่าท้ายสุดเนี่ยมันเป็น business model ฮะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วบอกว่าการต่อยอดเนี่ยคือน่าจะต้องบอกว่าเออเรามีความรู้ด้วยเสร็จแล้วอาจจะต้องมีเรียกว่าอะไรครับเปิดโลกครับแล้วก็มอง business model ในการใส่เข้าไปจากเมื่อก่อนเนี่ยพอพอเริ่มมีสมาร์ทโฟนมีนู่นมีนี่เนี่ยจากเดิมที่คิดว่าแบบเอ๊ะเราจะมานั่งเขียนโปรแกรมเป็นครั้งๆนะฮะแล้วก็แล้วก็เก็บเงินเนี่ยเราสามารถทำเป็นโปรแกรมที่แบบมีทีมงานเท่าเดิมใช่ไหมฮะแต่ว่า business model เปลี่ยนว่าแบบเออเป็นการขาย บี ทู ซี แล้วก็เก็บเป็น subscription หรืออะไรต่างๆอย่างเงี้ยจะมองว่าจริงๆแล้วพอทำงานลักษณะแบบนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของ scale ครับสิ่งที่ทำ startup เนี่ยเรียกว่า scale เพราะว่าลองนึกถึงว่าบริษัทอย่าง Ookbee เนี่ยสมมุติว่าถ้ามีผู้ใช้งานใช่ไหมฮะ สิบคนร้อยคนพันคนหมื่นคนแสนคนเนี่ยจริงๆแล้วผู้ผู้พัฒนาโปรแกรมเนี่ยหรือทีมงานที่บริษัทเนี่ยไซส์ก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ถ้าเป็น business model เมื่อก่อนเนี่ยสมมุติว่าเราจะรับลูกค้าใหญ่ขึ้นสิบเท่าร้อยเท่าพันเท่าเนี่ยก็ต้องจ้างโปรแกรมเมอร์เพิ่มขึ้นมาอีกเยอะเลยต่างกันแค่ business model ครับแต่ว่าด้านด้านทางด้านเทคนิคเนี่ยก็ก็ก็เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเรามีไอเดียว่าอยากจะต่อยอดเนี่ยคงต้องมานั่งนึกถึงก่อนว่าเอ๊ะความรู้ที่เรามีเนี่ยไปบวกกับ business model ดีๆเนี่ยทำยังไงให้ตัวธุรกิจเนี่ยมันมัน scale ได้สามารถเติบโตต่อไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเราไปดูโมเดลสตาร์ทอัพส่วนใหญ่ที่อยู่ในในตลาดเนี่ยก็จะมีเรื่องของ scale ครับหรือว่าคำศัพท์ที่เราได้ยินกันบ่อยๆก็น่าจะเรียกว่าทำแพลตฟอร์มนะเออทำแพลตฟอร์มก็เหมือนเรียกว่าอะไรเราเราสร้างเอ่อ เรียกว่าสร้างตลาดขึ้นมาแล้วกันนะครับสร้างตลาดขึ้นมาแล้วก็เอาผู้ใช้งานเนี่ยทั้งฝั่งผู้สร้างหรือว่าผู้ซื้อหรือผู้ใช้งานเนี่ยมาอยู่มาอยู่ในแพลตฟอร์มนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็ตัวเราเนี่ยอาจจะทั้งสองคนเนี่ยทุกคนเนี่ยได้ประโยชน์จากการใช้งานจากการสร้างแล้วเราอาจจะเก็บค่าคอมมิชชั่นเล็กๆที่จากการขึ้นมาใช้งานบนนี้นะครับแทนที่จะเป็นการซื้อมาขายไปหรือว่าเป็นแบบธุรกิจแบบเก่าที่แบบเป็นฝั่งเราเนี่ยเป็นฝั่งขายอ่าแล้วก็อีกฝั่งนึงเป็นคนซื้อเนี่ยก็เหมือนกับสร้างเป็นแพลตฟอร์มขึ้นมาแล้วก็ match demand กับ supply แล้วอยู่ตรงกลางถ้าเรามาดู business model ใหม่ๆเนี่ยทั้งหมดก็จะเป็นแบบนี้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น Grab Lazada Shopee ใช่ไหมฮะ Airbnb อะไรเงี้ยหรือว่าอะไรดีอ่า Line Man อ่า Food Panda อะไรเงี้ยที่เราใช้กันอยู่เนี่ยก็จะเห็นว่า ตัวตัวบริษัทเองเนี่ยเขาแค่ทำตัวแพลตฟอร์มตรงกลางขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นกลับมาที่ตรง Ookbee เนี่ยก็ต้องบอกว่าอาจเมื่อก่อนเนี่ยผมก็อาจจะมีความรู้เรื่องคอมพิวเตอร์ซึ่งก็เหมือนเดิมมาแหละนะครับซึ่งเราอย่างที่บอกว่าเราต้องขวนขวายหาความรู้ว่าเทคโนโลยีเนี่ยเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงอ่ะเขามีสมาร์ทโฟนก็ต้องไปเขามีมือถือรุ่นใหม่เราก็ต้องตามใช่ไหมครับหรือว่าอีกหน่อยเขาจะไป Metaverse ก็ละไปไป วี อาร์ ไปละนะครับไป เอ อาร์ กันละเราก็คงต้องต้องตามไปถ้าลูกค้าหรือว่าแนวเทคโนโลยีเนี่ยอยู่ตรงไหนเนี่ยเราคงต้องตามไปแต่สิ่งที่ที่คิดว่าลืมไม่ได้เนี่ยก็คือว่าคงต้องมีทีมงานครับที่เหมือนกับมีหัวทางด้าน business นะครับแล้วก็จับเอา business model ดีๆเนี่ยมาอยู่บน top ของของเทคโนโลยีที่ที่เรามีอาจจะเก่ง เพราะฉะนั้นสมมติว่าวันนี้เนี่ยเราเราพูดถึงงานนี้แล้วกันนะครับ Hack a Thailand ใช่ไหมฮะการจัดทีมหรือการจัดกลุ่มขึ้นมาเนี่ยลองจินตนาการครับว่าเอ๊ะถ้าเรามีมีความเก่งอยู่ด้านหนึ่งเนี่ยเราอาจจะดูว่าเอ๊ะเราจะหาคนอื่นเนี่ยมามาจัดทีมที่จะได้ทีมที่สมบูรณ์ยังไงเราก็จะมีคนอยู่สามประเภทนะครับที่ผมอยากจะแนะนำนะครับกลุ่มแรกก็คงเป็นทางด้านเทคนิคใช่ไหมฮะคนที่สองที่ขาดไม่ได้นี่น่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจละครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายซึ่งซึ่งสำคัญมากในปัจจุบันก็เรื่องของพวกดีไซน์ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ครับถ้าเรามีคนสามคนเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยอยู่ในทีมเนี่ยก็จะค่อนข้างเรียกว่าสมบูรณ์ครบถ้วนนะครับเพราะนั้นเพราะอย่างที่บอกครับเราอาจจะเก่งเรื่องหนึ่งแต่ไม่เก่งอีกสองเรื่องเนี่ยก็ใช้วิธีการว่าไปหาผู้ร่วมทีมมาจัดกลุ่มกันมาให้ให้ให้ครบก่อนครับที่เหลือที่เหลือก็จะเป็นเป็นตำแหน่งหน้าที่ต่างๆครับ Project Management นู่นนี่แต่อย่างน้อยเนี่ยวิวของเรื่องเรื่องธุรกิจเรื่องเทคโนโลยีแล้วก็เรื่องของดีไซน์เนี่ยน่าจะต้องมีในการในการในการมีเหล่านี้ให้ครบครับเพื่อที่จะต่อยอดเรื่องธุรกิจเรื่องอะไรออกไปเพราะท้ายที่สุดเนี่ยก็ ไม่ว่าเราจะเก่งด้านใดด้านหนึ่งนะครับแต่ว่าไอ้ที่เราพูดกันอยู่เรื่องสตาร์ทอัพมา hackathon กันเนี่ยท้ายสุดก็คือธุรกิจฮะธุรกิจเนี่ยก็ยังต้องเป็นมีรายได้นะมีรายได้มีรายจ่ายแล้วก็ต้องบริหารเงินทุนต้นทุนต่างๆแล้วก็ธุรกิจที่ดีเนี่ยก็จะมีนักลงทุนดีๆมาลงทุนเพื่อให้เราขยายต่อยอดไปได้ใช่ไหมครับเพราะนั้นเราก็คงต้องรู้ว่าจุดแข็งจุดอ่อนของเราเป็นยังไงแล้วเราจะต่อยอดอะไรเพิ่มเข้าไปเพื่อให้เพื่อให้ได้สิ่งที่ครบถ้วนในการจัดทีมนะครับผม เทรนด์ดิจิทัลในอนาคตในมุมมองของผมนะครับก็อาจจะขอย้อนอดีตไปสักนิดหนึ่งในช่วงที่ผ่านมาว่าว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมทำเป็นเป็น fund manager อยู่ที่กองทุนห้าร้อยตุ๊กๆใช่ไหมครับปัจจุบันเนี่ยก็เราก็งานที่ผมทำเนี่ยก็คือจะลงทุนในพวก Startup Early Stage ก็หมายถึงว่าเพิ่งเปิดมาหกเดือนปีหนึ่งอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ ticket size ที่เราลงทุนนะต่อบริษัทเนี่ยก็จะประมาณสักสามล้านบาทห้าล้านบาทสิบล้านบาทนะก็จะเป็นขึ้นอยู่กับขนาดของแต่ละบริษัทนะครับซึ่งในช่วงประมาณสักห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการลงทุนไปเกือบเก้าสิบ บริษัทละเรียกว่าแทบจะทุกเดือนเนี่ยจะลงทุน หนึ่งถึงสอง บริษัทเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะพอเห็นเทรนด์ฮะการเปลี่ยนแปลงของของ scope ของสตาร์ทอัพต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยในช่วง สี่ห้า ปีในประเทศไทยที่ผ่านมาต้องบอกว่าสมมติยกตัวอย่างเนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยก็จะเป็นบริษัทที่เรา เรียกว่าเริ่มมีสตาร์ทอัพใหม่ๆใช่ไหมฮะก็จะมีพวก infrastructure ครับอย่างเช่นอะไรดี payment อ่ะไม่ว่าใครจะซื้อขายของออนไลน์ไม่ว่าใครจะทำสตาร์ทอัพทำแพลตฟอร์มอะไรเนี่ยก็ต้องมีการเก็บเงินจ่ายเงินใช่ไหมฮะก็จะมีบริษัทพวก payment อย่างเช่นอะไรดี Omise อ่า ทู ซี ทู พี อะไรเงี้ยเราก็จะเห็นว่าอ่าก็เขาก็จะขึ้นมาอยู่ว่าอ่ะคุณจะทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะขายเครื่องมือให้คุณเก็บเงินได้อ่าจ่ายตังค์ได้อะไรเงี้ยนะครับหรือว่าอีกอันนึงก็โลจิสติกใช่ไหมฮะโลจิสติกนี่ก็เหมือนไม่ว่าใครจะขายของอะไรเนี่ยก็จะต้องมีบริษัทหนึ่งในการในการรับส่งสินค้า เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเหมือนเป็นเทรนด์ในเมื่อก่อนเป็นเป็นไม่เรียกว่าอะไรเป็นยุคตั้งต้นนะครับที่เราเห็นว่าเออสตาร์ทอัพประเภทนี้ก็จะเป็นที่ต้องการของของอยู่ในตลาดใช่ไหมฮะซึ่งจนถึงทุกวันนี้บริษัทพวกนี้ก็จะเติบโตมาใหญ่มากแล้วเราเห็นบริษัทพวกนี้ก็จะมีไซส์ใหญ่ๆละหรือว่าบริษัทอย่าง Flash ใช่ไหมฮะก็กลายเป็นยูนิคอร์นนะตัวแรกๆของประเทศไทยไปละพอให้เวลาเขา สี่ห้า ปีเนี่ยอยู่ในตลาดที่มันมันทุกคนต้องใช้เนี่ยตลาดเหล่านี้ก็จะเติบโตหรือว่า Kerry อาจจะอาจจะไม่ใช่ของเมืองไทยแต่ว่าก็ ไอ พี โอ ไปแล้วในตลาดไทยใช่ไหมครับก็จะเห็นว่าเออมันมีมันมีเทรนด์เหล่านี้พอพอถัดมาเนี่ยบอกว่าเรามี payment เรามี logistics เรามีอะไรเหล่านี้เนี่ยจากนั้นก็จะเริ่มเห็นพวก sharing economy หรือเป็นแพลตฟอร์มที่ deliver service ครับอันนี้ก็อย่างเช่นถ้าใน portfolio ของผมก็อาจจะมีบริษัทอย่างเช่น GoWabi ขายพวกสปา ขายพวกนวดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะหรือว่าถ้าขยับมาอีกนิดนึงก็อาจจะเห็นพวกอะไรดี Hungry Hub ขายร้านอาหารคูปอง voucher หรืออะไรอย่างนี้นะครับเราก็จะเห็นเทรนด์ว่าแบบอ่าพอพอเรามีโลจิสติกมี payment มี sharing สินค้าต่างๆเนี่ยถ้าบอกว่าถ้าในปัจจุบันนะถ้าแบบช่วงนี้ก่อนที่จะไปอนาคตนะครับช่วงนี้สิ่งที่ฮิตเนี่ยก็ด้วยการที่มีโควิด สิบเก้า ใช่ไหมเราจะเห็นสิ่งที่เป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องการศึกษาครับอ่า EdTech หลายๆครั้งที่ช่วยให้เกิดการการเรียนการสอนในโลกออนไลน์ อย่างเช่นเรากำลังอัดวิดีโออย่างเงี้ยก็เป็นตัวอย่างที่ดีหรือว่าว่าแบบเออการศึกษาคอร์สต่างๆที่คุณกำลังดูอยู่ตอนนี้ก็เกิดขึ้นบนออนไลน์แล้วนะครับแล้วก็อยู่ที่ไหนก็ได้อันนี้ก็จะเป็นเป็นเป็นเทรนด์ที่มีอยู่ในปัจจุบันอีกสองเรื่องที่เป็นเทรนด์ในปัจจุบันก็ไม่พูดถึงก็คงไม่ได้ก็คือพวกคริปโตเคอเรนซีกับบล็อกเชนนะเราก็จะเห็นพวกโอ้หลังๆก็จะมีเกม เอ็น เอฟ ที ใช่ไหมฮะหรือว่าอย่างน้อยที่สุดก็จะมีอะไรดีอ่าล่าสุดก็อย่าง Bitkub อย่างเงี้ยมีดีลใหญ่ๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยก็จะเห็นว่าอ๋อเนี่ยเห็นได้ชัดว่ามันเป็นเป็นเทรนด์ในปัจจุบันนะครับเรื่องสุดท้ายก็คงเป็นเรื่องบอกว่าเอ้ยเราอยู่ในสังคมที่แบบเป็นประเทศไทยเนี่ยเป็นสังคมผู้สูงอายุครับก็ก็จะมี aging society อ่ะก็จะมี service พวกที่ดูแลคนแก่หรือว่าอีกอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของสุขภาพละเวลาคนมีอ่ะเรียกว่าอะไรอย่างช่วงโควิดคนอยู่บ้านก็ออกกำลังกายกันเยอะแยะเลยก็จะเป็นอาหารเสริมออกกำลังกายก็จะเป็นพวก health tech food tech นะครับอันนี้เป็นเป็นเทรนด์ในในปัจจุบันทีนี้ถ้าบอกว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมันจะ develop ไปไปไปเป็นอะไรบ้างเนี่ยผมก็เชื่อว่าตอนนี้คงคงต้องพูดถึงสิ่งที่เราคุยกันก็พวกอะไรฮะ เอ อาร์ วี อาร์ Metaverse อันนี้ผมว่าเป็นเทรนด์ของดิจิทัลเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยตอนนี้เราอยู่ใน format ที่เรียกว่าสมาร์ทโฟนนะครับสมาร์ทที่สมาร์ทโฟนเนี่ยก็สิบปีสิบห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็อยู่กันตรงนี้ฮะหมายถึงว่าอย่างที่บอกว่าสตาร์ทอัพทั้งหมดที่เราที่เราลงทุนหรือว่าที่เราเห็นว่าเขาใช้งานยังไงเนี่ยทางเข้าของทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็น ก็จะเป็นผ่านทางสมาร์ทโฟนก็คือทุกคนก็มีโทรศัพท์มือถือขึ้นมาโหลดแอปมาซื้อของ Lazada Shopee จ่ายเงิน Mobile Banking อะไรเงี้ยก็เกิดขึ้นอยู่บนบนแพลตฟอร์มที่เป็นสมาร์ทโฟนใช่ไหมครับแล้วก็มีพื้นฐานก่อนหน้านี้ก็คือมีอินเทอร์เน็ตก่อนอ่ะแล้วก็มีสมาร์ทโฟนมาใช้อินเทอร์เน็ตทีนี้เขาเขาก็เขาก็คาดเดากันว่าเออในอนาคตเนี่ยมันอาจจะมี format อะไรบางอย่างที่เข้ามาแทนที่สมาร์ทโฟนใช่ไหมฮะตอนนี้เขาพูดถึง เอ อาร์ วี อาร์ Metaverse เหล่านี้บอกว่าเออจริงๆแล้วคนเนี่ยอาจจะไปสร้างตัวตนขึ้นมาเป็นอีกโลกหนึ่งแล้วอาจจะมีอาชีพใหม่ๆที่เกิดขึ้นบนนั้นมีอาชีพอะไรดี อย่างเช่นคนไปอยู่บน Metaverse มีอาชีพช่างตัดเสื้อ ออกแบบเสื้อผ้าให้อวตารไปใส่ใช้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบอกว่า สถานที่ท่องเที่ยวทุกคนก็ไปเริ่มไปซื้อ เอ็น เอฟ ที Land มาเปิดสถานที่ต่างๆอะไรเงี้ยก็ก็คิดว่าอันนี้เป็นเทรนด์ที่กำลังร้อนแรงในปัจจุบัน แต่ว่าเอาเข้าจริงผมคิดว่าทุกคนเนี่ยก็คงยังไม่มีภาพชัดๆนะครับว่าแบบเอ๊ะ อนาคตอีก สี่ห้า ปีเนี่ยจะเป็นยังไง ปัจจุบันเนี่ยวิธีการที่เราบางทีเรามาพูดถึงเทรนด์เนี่ยจริงๆก็คือค่อนข้างมองว่าถ้าเราทำสตาร์ทอัพอะครับก็อยากให้มองเอ่อเรียกว่าเทรนด์ใกล้ๆอ่ะจริงๆแน่นอนอาจจะพอเห็น vision ว่าอ่ะเมตาเวิร์สกำลังมา สี่ห้า ปีนู่นเนี่ยแต่ในความเป็นจริงเนี่ยต้องต้องย้อนกลับมาว่าเออปัจจุบันเนี่ยอดีตเนี่ยเรามีอะไรปัจจุบันเป็นอะไร แล้วเอาแค่อีก สาม เดือน ห้า เดือนข้างหน้าเนี่ยตัว business model ไหนที่พอที่จะแบบเอ่อ apply เทรนด์เหล่านี้มามาใช้ได้นะครับแต่ว่าแต่ว่าเราเราพยายามมองว่าเออมันเป็นธุรกิจในระยะสั้นที่สามารถสร้างรายได้เลี้ยง cash flow ของเราไปด้วย เพราะเวลาเรามองหาพวกนักลงทุนหรือว่าหรือว่าคนมาร่วมงานเนี่ยการที่มี vision ที่ใหญ่แต่ว่าไม่ชัดเจนเนี่ยคนทั้งทั้งคนร่วมงานหรือนักลงทุนเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันมันตรงหรือเปล่าการลงไปอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันจะเป็นธุรกิจได้จริงหรือเปล่าใช่ไหมครับเพราะนั้นแน่นอนว่าเราคงต้องอยากให้อยากให้คนที่คิดอยากจะทำสตาร์ทอัพเนี่ยสร้างเอ่อเรียกว่าอะไรฮะ สร้างไอเดียเป็น vision ไว้ inspire ทีมงานนะครับแต่ว่าถ้าย้อนกลับมาตรงปัจจุบันเนี่ยแน่นอนว่าแผนที่ practical แล้วก็สามารถเป็นธุรกิจได้จริงเนี่ยก็คงเป็นเรื่องสำคัญควบคู่ไปกับเทรนด์ในระยะยาวนะครับผม อยากจะเล่าเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็พูดถึงการสร้างสรรค์ไอเดียในการทำงานกันนะครับก็อย่างที่บอกว่าเอองานนี้เราพูดถึงงาน Hack Thailand ใช่ไหมฮะซึ่งก็เรียกว่าจะมีผู้สมัครเข้ามาแข่งกันใช่ไหมครับแล้วก็อย่างแรกเลยเนี่ยยกตัวอย่างเนี่ยอย่างผมเนี่ยเมื่อก่อนที่ทำสตาร์ทอัพอะครับก็ไม่ได้คิดว่าเอ๊ะตัวบริษัทหรือว่าตัวกองทุนที่เราทำเนี่ยจะเติบโตมาเอ่อเรียกว่าเติบโตมาถึงตอนนี้อ่ะแล้วก็อาจจะหวังว่ายังได้เติบโตต่อไปแล้วก็กองทุนเราเนี่ยก็จะเติบโตมาได้ลงทุนกับสตาร์ทอัพเก่งๆคนเก่งๆเนี่ยเยอะแยะขนาดนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพูดกันทั้งหมดเนี่ยจริงๆแล้วเกิดขึ้นในช่วง ห้าหก ปีหลังเท่านั้นเองนะครับในในในประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นยังมีโอกาสอีกเยอะครับที่ที่สามารถเป็นไปได้แล้วก็ทุกครั้งที่มีโอกาสได้ไปร่วมงานหรือไปลงทุนกับคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาเขาเขาเร็วกว่าเราเขาเก่งกว่าเราแล้วก็บริษัทเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะเติบโตไปใหญ่กว่าเรามากมากกว่านี้ทุกครั้งทุกครั้งที่ลงเนี่ยตัวเองก็ได้พลังกลับมาด้วยนะฮะก็รู้สึกว่าเอ่อถ้าเรามีโอกาสละกันถ้าเรามีโอกาสในการที่จะมาจอยงาน Hack Thailand แบบเนี้ยเป็นโอกาสที่ไม่ควรจะไม่ควรจะทิ้งไปนะครับก็อย่างน้อยประสบการณ์เนี่ยมันมันอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องเข้ามาแล้วก็แบบเรียกว่าชนะได้เงินรางวัลหรือว่าประสบความสำเร็จไปแต่ว่าประสบการณ์ในการเข้าร่วมเนี่ยมันก็เป็นบรรยากาศที่รู้สึกว่าได้ network ของคนเก่งๆฮะแล้วก็ได้ ก็อาจจะเหมือนที่ผมบอกก็คือได้ inspire จากกลุ่มเพื่อนๆด้วยมาเจอคนว่าเออเราทำอย่างนี้เขาทำอย่างนั้น แค่มี network เพื่อนๆตรงนี้พูดคุยกันหลังงานก็อาจจะอาจจะเรียกว่าคุ้มค่าละนะครับแล้วก็เข้าใจว่าอย่างเงี้ยอันอันนี้อาจจะเป็นคลาสคลาสหนึ่งใช่ไหมฮะที่อยู่ในนี้แต่ว่าแน่นอนในนี้ก็จะมีคลาสอื่นๆฮะที่น่าสนใจต่างๆ อยู่ในอยู่ในอยู่ในโปรแกรม ซึ่งโอกาสแบบนี้ผมคิดว่าไม่ควรจะทิ้งไปนะครับก็อยากจะชวนทุกคนเนี่ยมามาจอยงานนี้ แล้วก็วันหนึ่งหวังว่าถ้าคุณมีธุรกิจที่ดีครับเราอาจจะได้ร่วมงานกัน หรือผมอาจจะมีโอกาสโชคดีได้ลงทุนในบริษัทของพวกคุณในอนาคตนะครับก็ย้ำกันอีกครั้งนะครับสำหรับงาน Hack Thailand นะครับที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับต้องบอกว่าทีนี้ผมได้มีโอกาสไปฟังแผนงานการจัดงานเนี่ยก็รู้สึกตื่นเต้นแทนครับก็บอกว่าโอ้มีน้องๆจะเข้ามาหลายร้อยคนฮะแล้วก็มีกิจกรรมสนุกๆอย่างนั้นมากมายนะครับก็มองว่าอันนี้เป็นโอกาสนะครับแล้วก็สมมุติว่าได้ได้เหมือนกันดูคลาสเหล่านี้ใช่ไหมฮะแล้วก็รู้สึกว่าเออเห็นพี่ๆทำสตาร์ทอัพเห็นเพื่อนๆทำสตาร์ทอัพแล้วรู้สึกว่ามันเท่เนี่ยจริงๆอันนี้เป็นโอกาสครั้งแรกที่เรามาเริ่มต้นด้วยกันนะครับแล้วก็ได้ประสบการณ์ด้วยครับผม สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือที่เรารู้จักกันในนามดีป้านะครับที่ให้โอกาสผมมาแชร์ประสบการณ์ดีๆวันนี้นะครับก็หวังว่าอย่างน้อยที่สุดครับถ้าเกิดว่าได้บันดาลใจ น้องสักคนหนึ่งมาทำสตาร์ทอัพแล้วเขาเข้าไปจอยโปรแกรมนี้แล้วออกมาได้เจอกันข้างนอกเนี่ยผมก็ดีใจมากแล้วครับขอบคุณมากครับผม
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับผู้ที่กำลังเริ่มต้นการทำสตาร์ทอัพในด้านของธุรกิจนะฮะมุมมองของคุณหมู Ookbee น่าสนใจมาก ๆ เลยจริง ๆ ใช่ไหมครับ ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งครับ คุณณัฐวุฒิพึงเจริญพงศ์ครับ ซี อี โอ and Co-founder Ookbee หรือว่าคุณหมู Ookbee นั่นเองครับ ก่อนที่จะจากกันไปตรงนี้นะฮะขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งครั้งครับกับงาน Hack Thailand ครับสำหรับผู้ที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมนะฮะสามารถเข้าไปดูติดตามข่าวสารดูรายละเอียดเพิ่มเติมความเคลื่อนไหวของโครงการนะครับได้ที่เว็บไซต์เลยครับกับ ดับเบิลยู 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 ดอท แฮก ไทยแลนด์ ดอท คอม ครับและทาง Facebook Fanpage ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับกับ Hack Thailand Digital Thailand Big Bang ครับขอบคุณทุกการติดตามครับและเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้แบมปิติพัฒน์ลาไปก่อนสวัสดีครับ